สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหญิงเล็กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงเล็กก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเช็คประวัติการฉีดวัคซีนโดยการเข้าที่แอปพลิเคชัน LINE แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอยากรู้ว่าไปเช็คยังไงที่อยู่ใน LINE นะคะ เพื่อนๆตามหญิงเล็กมาได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เข้าไปที่ LINE เลยค่ะ ค่ะกดเข้าไปนะคะ พอกดเข้าไปแล้ว ก็ให้เรานะคะไป แชทหาไป search หาได้เลยนะคะ search หาคำว่าหมอพร้อมนะคะ หมอพร้อม ของหญิงก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ หมอพร้อมนะคะ ก็จะกดเข้าไปที่สัญลักษณ์นี้ค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะไปเพิ่มเพื่อนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เพิ่มเพื่อนนะคะ กดเข้าไปตรงคำว่าแชทเลยค่ะ พอเรากดเข้าไปตรงคำว่าแชทนะคะ แล้วเราก็ไปลงทะเบียนก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะหญิงจะเข้าไปคำว่าวัคซีนและผลตรวจโควิด -19 นะคะ กดเข้าไปนะคะก็จะมีบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้เราไปกดที่นัดหมายและประวัติการรับวัคซีนโควิด -19 หรือผลการตรวจโควิด -19 นะคะ หญิงก็จะเข้าไปที่ประวัติการรับวัคซีนนะคะ กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ พอกดเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะ ขึ้นมานะคะ ว่าเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ ก็ เลื่อนผ่านนะคะ อ่าน <laughs> เลื่อนอ่านนะคะไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ แล้วก็ยอมรับค่ะ พอกดยอมรับเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะถามว่ายินยอมให้หมอพร้อมส่งการแจ้งเตือนไหมแล้วก็ยินยอมนะคะ แล้วก็คำชี้แจงในการรับวัคซีนโควิด -19 นะคะ รับทราบนะคะ พอกดรับทราบปุ๊บนะคะ มันก็จะบอกว่าลงทะเบียนผู้ใช้งานหมอพร้อมนะคะ เราก็ให้กรอกชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นวันเกิดค่ะ วันเกิดนะคะ เราก็กรอกเข้าไปนะคะวันเกิดของเรานะคะ เดือนเกิดของเรานะคะ กรอกเข้าไป แล้วก็ปีเกิดของเรานะคะ25 25เท่าไหร่ นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะบอกว่าเลขบัตรประชาชนนะคะ เลขหลังบัตรประชาชนนะคะ ไม่ต้องกรอกขีดนะคะ เราก็ทำตามที่เขาบอกนะคะ ก็เอาบัตรประชาชนเรามาดูเลขหลังบัตรมันคือเลขอะไรเอ่ยเราก็กรอกเข้าไปแบบนี้เลย พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ กดถัดไปได้เลยนะคะ มันมีตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรก็กรอกรวมๆกันไปเลยนะคะ แต่ไม่ต้องมีขีดนะคะ ตามที่เขาบอกนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าถัดไปเลยค่ะ พอกดถัดไปปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นชื่อเรามา ขึ้นนามสกุลเรามา แล้วก็เลขบัตรประชาชนวันเกิดนะคะ แล้วก็ให้เราใส่เบอร์โทรเราลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ อันไหนที่เรายังกรอกไม่หมดนะคะ ที่มันยังฟ้องอยู่ว่าเรายังไม่ได้กรอกนะคะ เราก็กรอกให้หมดเลยนะคะ พอเรากรอกหมดแล้วนะคะ มันก็จะเขียนว่ากรุณาตรวจสอบข้อมูลเพื่อความถูกต้องนะคะ เราก็มากดบันทึกได้เลยค่ะ พอเรากดบันทึกเสร็จนะคะ สถานะในการลงทะเบียนใช้งานของเราก็เรียบร้อยค่ะ พอเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ปิด แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้ามาในหมอพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอเรากดเข้าไปนะคะ เราก็ไปที่แชทเหมือนเดิมค่ะ พอเราไปที่แชทเสร็จนะคะ เราก็ไปที่วัคซีนและผลตรวจโควิดนะคะ อันนี้หญิงได้กดไว้แล้วนะคะ หญิงก็จะไปเลือกเลยนะคะ2ตัวนี้หญิงก็จะไปขอประวัตินะคะ หญิงก็จะกดเข้าไปตรงข้อมูลนัดหมายและประวัติการรับวัคซีนเลยนะคะ หญิงก็จะกดเข้าไป ส่วนใครที่จะเอาผลตรวจโควิด -19 ก็มากดตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะทำให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือหญิงจะเอาข้อมูลนัดหมายก่อนนะคะ ปุ๊บ กดเข้าไปค่ะขึ้นมาแล้วนะคะ ข้อมูลนัดหมายของหญิงก็จะโผล่ขึ้นมาว่านี่นะคะ หญิงก็ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ เข็มที่ 1 ในวันที่ 15 กรกฎาคม เข็มที่ 2 ของหญิงนะคะ ในวันที่ 10 สิงหาคมแบบนี้นะคะ ก็คือเราก็สามารถที่จะแคปหน้าจอของเราไว้ได้เลยนะคะ อันนี้หญิงก็จะแคปหน้าจอของหญิงไว้นะคะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หญิงเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หญิงเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ